สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนเก้านะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เรา อ่าก็มีลูกค้าโทรมานะครับ ต้องการที่จะติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะครับ กับ รถฟู้ดทรัคนะครับ เพื่อจะขายน้ำนะครับ น้ำอ่า อ่า นี่ครับ มิโยกุชานะครับ นะฮะ เสร็จแล้วนะครับรถที่ประกอบมานะครับ รถที่ สั่งตู้ประกอบมา ประกอบตู้โดยประมาณแสนแสนกว่าบาทนะครับนะฮะก็ประกอบให้นะครับ นะฮะ ประกอบชุดโซลาร์เซลล์บ้านๆเลยนะครับ ก็คือมี แบตเตอรี่ให้สองลูกนะครับ มีอิน Inverter สามพัน วัตต์ให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบชาร์จของโซลาร์เซลล์เลยนะครับ แล้วก็มี สามทางของ ไฟรถกับ การไฟฟ้าให้นะครับ มีให้แค่นี้นะครับ ทางลูกค้าพอชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปขายของนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ นะครับอ่า นี่ครับ เครื่องซีลปิดปากถุง ปิดปากอ่า กระบอกน้ำครับ นะฮะก็ นะครับ พอใช้ไปสักพักนะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ ลูกค้าก็ ไม่สามารถขายของต่อได้นะครับ ก็กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวทางเราจะทำนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ให้เข้ามาชาร์จนะครับ ตอนกลางวันใช้ได้นะครับ ตอนกลางคืนก็ใช้จนแบตหมดก็ถึงจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันนะครับ ก็ลูกค้านะครับ ต้องการที่จะให้ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ นะฮะบนรถ ขายของนะครับ เป็น รถขาย น้ำนะครับ ก็วันนี้วันที่นะครับ สิบเจ็ด เดือนเก้า สองพันยี่สิบสอง นะครับ นะฮะทางเราเอา รถ ตู้คันใหม่ของเรามานะครับ นะฮะ แผงข้างบนนะครับ เป็นแผงขนาด ห้าร้อย วัตต์นะครับจำนวนหนึ่งแผงนะครับ ติดข้างบนนะครับนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูครับ เป็นแผงห้าร้อยวัตต์นะครับ นะฮะ ลูกค้าก็ ลำบากในการขายของนะครับ ก็คือ จะชาร์จแบต ชาร์จแบตเตอรี่ ทุกครั้งก่อนที่จะออกจากร้าน แต่ไม่มี ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ คือลูกค้าซื้อรถคันนี้มาโดยประมาณหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ต่อตู้โดยประมาณแสนสามนะครับ นะฮะก็ทางร้านของอ การต่อตู้รถนะครับเขาก็จะมีระบบไฟฟ้ามาให้นะครับ และก็จะมีแบตเตอรี่มาให้นะครับ แต่ไม่มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ทาง Top Solar Cell ก็ได้มาติดตั้ง นะฮะโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนะครับ ผมเอาพัดลมออกก่อนนะ นะฮะ นะฮะ การติดตั้งของเรานะครับก็คือ อ่าถึงจะเป็นระบบเล็กๆนะครับแต่เรามีนะครับฟังก์ชันในการทำงานครบหมดนะครับนะฮะ Inverter นี่นะครับเป็น Inverter ที่ติดมาจากรถนะครับเรามาใช้งานให้กับทางลูกค้านะครับเป็น สามพัน วัตต์นะครับ Inverter ตัวนี้น่าจะใช้ได้โดยประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน วัตต์แค่นั้นเองนะครับตัวนี้เป็น อ่า charger นะครับของลูกค้าตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ นะฮะอ่าตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์หนึ่งร้อยแอมป์นะครับ อ่าตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของแผงโซล่าร์เซลล์นะครับอันนี้เป็น อ่าเบรกเกอร์ของ อ่า อาร์ ซี วี โอ กันดูดกันช็อตนะครับตัวนี้เป็น อ่า Sino timer นะครับตั้งค่านะครับอ่าตัด ระบบก่อนที่จะใช้ไฟเกินตัว Inverter นะครับป้องกันการอ่าให้ Inverter ป้องกันการใช้งานเพื่อจะลดปัญหา Inverter เสียนะครับ นะครับก็จะมี นะมิเตอร์บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตอนนี้ Sino timer ยังไม่ทำงานนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เปิด ไฟจาก Inverter นะครับ นะฮะ Sino timer จะจับ stand ค่าอยู่ที่ห้าวินาทีนะครับถึงจะปล่อยไฟนะครับ ตอนนี้ปล่อยไฟออกมาแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ปิดฝานะครับของ เจ้าตัว ขวดน้ำ ที่จะขายนะครับ นะตัวนี้กินไฟอยู่ที่สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตอนนี้เสียบปลั๊ก นะครับเดี๋ยวทดสอบดูนะครับ นะเปิดเครื่องนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการแจ้งสถานะอุณหภูมิของ เจ้าเครื่องซีลซีลขวดนะครับนะฮะร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบอ่าอุณหภูมิได้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเขาถึงจะตัดการทำงานในการกินไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัว อ่า Sino timer กันนะครับ Sino timer โชว์สถานะนะครับกินไฟอยู่ที่นะครับ ศูนย์จุดเก้า แอมป์นะครับ เอ ซี นะครับ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ เอ ซี นะครับเมื่อกี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสามจุดแปด นะครับนะฮะก็ดึงกระแสไฟนะครับลงไปอยู่ที่ สิบสองจุด สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ นะฮะตอนนี้แผงชาร์จอยู่ที่ สองจุดแปด แอมป์นะครับอ่าแดดไม่ค่อยมีนะครับแดดไม่ค่อยมีนะครับมีเมฆด้วยนะครับมีฝนตกเมื่อกี้นะครับ นะครับเสร็จแล้วลูกค้าก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมเอาพัดลมเสียบนะครับ อ่า พัดลมเสียบแล้วนะครับ เปิดพัดลมด้วยนะครับทางลูกค้าก็จะต้องมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับพอขายขายขายอ่าน้ำนะครับ นะฮะน้ำของลูกค้าก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นแฟรนไชส์นะครับ นะครับ ลูกค้าก็จะมีขาย อยู่ที่ โรงเรียนอยวบ้างนะครับอยู่ ในเขตพื้นที่อยุธยานะครับที่ ที่มีตลาดนะครับ ลูกค้าก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะครับ โดยการขับรถไปลูกค้าก็จะมีการเปิดนะครับ ตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อุณหภูมิได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ นะฮะ ความร้อนได้นะครับ นะฮะ ส่วน การกินกระแสนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็การกินกระแสก็เลิกกินไปแล้วนะครับ นะฮะเหลือแต่พัดลมนะครับ อ๋อนะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟด้วยนะครับ หลอดไฟของทางลูกค้านะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ นะฮะ จำนวนหกหลอดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ นะฮะ ระบบคร่าวๆก็โดยประมาณนี้นะครับนะครับ ระบบคร่าวๆโดยประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ ให้โทรเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ พี สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ นะฮะ นะฮะ สำหรับวันนี้ Top Solar Cell ก็ขอจบ รีวิวนะครับ การติดตั้งโซล่าเซลล์บน รถฟู้ดทรัคนะครับ ขายน้ำ แก้วนะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ